ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ โดยที่ขณะทางด้านวิงแบ็กซ้ายชาวไทยครับได้เผยว่าทางด้านชุนบุค ฮุนได มอเตอร์เซอร์ไพรส์ฟอร์มทางด้านฉัตรชัย บุพรหมครับพร้อมชมเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นนายประตูที่ใช้เท้าได้ดีเยี่ยมเลยครับโดยที่ขณะทางด้านศศลักษณ์ ไหประโคนครับวิงแบ็กซ้ายของทางด้านชุนบุค ฮุนได มอเตอร์ครับเผยว่าเพื่อนร่วมทีมรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชต่างๆเซอร์ไพรส์ฟอร์มของทางด้านฉัตรชัย บุพรหมผู้รักษาประตูของทางด้าน บี จี ครับว่าเป็นนายทวารที่ใช้เท้าได้อย่างยอดเยี่ยมครับหลังดวลกันในศึกทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาครับโดยที่ขณะดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีครับเพิ่งได้รับโอกาสครั้งสำคัญจากทางด้านคิมซังเซ็กส่งลงสนามเป็นตัวจริงเกมแรกพบกับทางด้าน บี จี ครับแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ ในศึกทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับก่อนมีส่วนช่วยทางด้านนักรบสีเขียวโดนจุดโทษเอาชนะดูดับบิด สี่ประตูต่อสองครับหลังเสมอกันในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับโดยล่าสุดครับเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับทางด้านศศลักษณ์ ไหประโคนมีโอกาสพูดคุยผ่านไลฟ์สดของทางด้านโกประเทศไทยครับถึงความรู้สึกที่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทางด้านชุนบุงฮุนไดมอเตอร์เป็นเกมแรกรวมถึงควันหลงหลังเกมที่ได้มีโอกาสดวลกับเพื่อนร่วมทีมชาติไทยในทีมที่ทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับซึ่งที่ขณะทางด้านวิงแบ็กซ้ายของทัพช้างศึกครับเผยว่าหลังจบเกมดังกล่าวครับมีผู้ร่วมทีมและทีมงานสตาฟโค้ชของทางด้านชุนบุญต่างก็เซอร์ไพรส์ในฟอร์มของทางด้านฉัตรชัย บุพรหมครับผู้รักษาประตูของทางด้านเดอะแรบบิทพร้อมชื่นชมศักยภาพว่าเป็นนายประตูที่ใช้เท้าได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับโดยที่ขณะตั้งนี้ครับขอพูดถึงพี่บอยหรือฉัตรชัย บุพรหมนี่แหละครับคนเดียวเลยครับเพื่อนร่วมทีมชอบมากพวกเขาถามว่านี่คือผู้รักษาประตูทีมชาติไทยหรือครับทำไมใช้เท้าเล่นดีอย่างโยนบอลแม่นทุกลูกเลยครับและเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับถามถึงแต่พี่บอยครับถามว่าอายุเท่าไหร่ทีมงานสตาฟโค้ชที่ทำหน้าที่ตัดต่อ วี อาร์ เพื่อสเกลมาบอกผมหลังจบเกมครับว่าทำไมคุณถึงไม่บอกว่าเท้าทางด้านฉัตรชัย บุพรหมใช้เท้าได้ดีขนาดนี้ครับและต่างทุกคนก็หัวเราะกันครับชื่นชมว่าเขาใช้เท้าดีมากครับและสำหรับทางด้านฉัตรชัย บุพรหมนอกจากจะมีสถิติการเซฟช่วย บี จี ถึง สิบ ครั้งในเกมดังกล่าวเลยครับเขายังมีตัวเลขผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมด้วยการส่งบอลไปถึง สี่สิบแปดและแบ่งเป็นบอลสั้น สิบสาม ครั้งและบอลยาว สามสิบห้า ครั้งครับพร้อมด้วยสถิติการผ่านบอลสำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โดยในขณะทางด้านมาดามอ้อมครับปลุกใจแข้งช้างเผือกเตรียมอัดฉีดทันที หนึ่งล้านบาทหากบุกชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้สำเร็จครับและขณะที่ทางด้านมาดามอ้อมศรีโสภาครับผู้จัดการสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดประกาศอัดฉีดลูกทีมแต้มละสาม สามแสนบาทครับหรือรับทันทีหนึ่งล้านบาทหากบุกชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันเสาร์นี้ครับโดยที่ขณะทางด้านช้างเผือกเชียงใหม่ครับของโค้ชอันสุรพงษ์คงเทพประเดิมแต้มแรกในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดได้สำเร็จครับหลังบุกไปเสมอสุพรรณบุรี เอฟ ซี สองประตูต่อสองในเกมที่ผ่านมาครับและล่าสุดครับทางด้านมาดามอ้อมศรีโสภาผู้จัดการสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดสร้างขวัญและกำลังใจให้กับลูกทีมด้วยการประกาศแจ้งเงินอัดฉีดแต้มละ สามแสน บาทและหากสามารถบุกชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ถึงช้างอารีนารับทันทีหนึ่งล้านบาทเลยครับและสำหรับทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดมีคิวลงทำศึกรีโว่ไทยลีก สองพ พันยี่สิบเอ็ด นัดที่สามบุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่สิบแปดกันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับถ่ายทางช่องทางนั้น พี พี ที วี ช่องสามสิบหกครับ ในขณะที่ทางด้านกุนซือของทางด้านกิเลนครับชื่นชมฝ่ายผู้ตัดสินที่เรียกทีมในไทยลีกมาประชุมเพื่อชี้แจงกติกาต่างๆและการใช้ วี อาร์ พร้อมหวังว่าให้จัดทุกสัปดาห์ครับโดยที่ขณะทางด้านมาริยูโรกี้ครับกุนซือของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดชื่นชมฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินที่เชิญสโมสรในศึกรีโวไทยลีกมาประชุมเมื่อวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาครับเพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินและ วี อาร์ ชี้เป็นก้าวเล็กที่ดีและหวังว่าจะจัดทุกสัปดาห์ครับโดยที่ขณะเฮดโค้ชของทางด้านเมืองทองครับเป็นคนที่ออกมาเรียกร้องในเรื่องนี้ครับหลังจบเกมที่เปิดบ้านเสมอกับทางด้านชลบุรี เอฟ ซี สามประตูต่อสามครับซึ่งเต็มไปด้วยจังหวะปัญหาต่างๆมากมายครับก่อนที่ล่าสุดฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินจะเชิญสโมสรสมาชิกในศึกรีโวไทยลีกมาชี้แจงหลังเกมก่อนเคยประชุมกับผู้จัดการทีมไปแล้วครับโดยที่ขณะทางด้านมาริยูโรกี้ครับที่เคยเข้ามาประชุมด้วยตัวเองครับกล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านโกประเทศไทยครับว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีและผมดีใจที่มีการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นครับนี่คือสิ่งที่ควรทำครับเพราะพวกเราทุกคนล้วนเป็นมืออาชีพเราต้องทำหน้าที่ของเราไม่จำเป็นต้องโทษใครเพื่อทำให้ตัวเองดูดีครับและทั้งนี้ครับผมคิดว่านี่เป็นก้าวแรกและก้าวที่ดีครับและผมเชื่อว่าถ้าทุกสโมสรให้ความร่วมมือก็จะมีการประชุมแบบนี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆครับเพื่อที่สมาคมของทางด้านฟุตบอลจะให้ความรู้แก่ทุกคนและโค้ชนักเตะและทีมงานอื่นๆหากว่ามีการจัดทุกสัปดาห์ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากครับและสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดจะไม่มีโปรแกรมลงเล่นในสัปดาห์นี้ครับหลังเกมที่จะพบกับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดถูกเลื่อนออกไปก่อนครับเนื่องจากเดอะแรบบิทต้องเข้ากักตัว สิบสี่ วันหลังกลับมาจากเกาหลีใต้จบศึกทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่บุกไปแพ้จุดโทษต่อทางด้านชุนบุกกุนไดมอเตอร์ สี่ประตูต่อสองครับสำหรับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับ โดยที่ขณะทางด้านช้างศึกครับอันดับโลกร่วงต่อเนื่องขยับมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองครับส่วนทางด้านเวียดนามหลุดมาสามอันดับแต่ยังครองเจ้าอาเซียนครับโดยที่ขณะทางด้านทีมชาติไทยครับอันดับโลกหล่นต่อเนื่องหลังอันดับที่ยี่สิบสองของทางด้านขอไปครับหลังอันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองของโลกครับจากการประกาศฟีฟ่าแรงกิ้งประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองครับโดยที่ขณะทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าประกาศอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งประจำเดือนกันยายนออกมาแล้วครับปรากฏว่าทัพช้างศึกที่ไม่มีโปรแกรมลงสนามในช่วงฟีฟ่าเดย์หล่นจากอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบมารั้งอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสองของโลกหรืออันดับยี่สิบสองของเอเชียอันดับสองของอาเซียนครับในขณะทางด้านคู่แข่งของเราทีมชาติเวียดนามที่แพ้สองเกมติดในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายอันดับล่วงหล่นมาสามอันดับมารั้งที่เก้าสิบห้าของโลกครับอันดับสิบห้าของเอเชียอันดับหนึ่งของอาเซียนเลยครับโดยเลขขนาดในส่วนของทางด้านห้าอันดับเล็กของทางด้านทวีปเอเชียครับมีการเปลี่ยนแปลงโดยทางด้านอิหร่านแซงหน้าญี่ปุ่นขึ้นมารั้งอันดับหนึ่งของเอเชียได้สำเร็จครับและในส่วนของอันดับแรงกิ้งของทวีปเอเชียก็จะมีดังนี้ครับหนึ่งอิหร่านอันดับที่ทางด้านยี่สิบสองของโลกสองญี่ปุ่นอันดับยี่สิบหกของโลกสามออสเตรเลียอันดับสามสิบสองของโลกสี่เกาหลีใต้อันดับสามสิบหกของโลกและห้ากาตาร์อันดับที่สี่สิบสามของโลกครับและสำหรับทีมชาติไทยครับมีโปรแกรมลงเล่นในศึกทางด้าน เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกซึ่งจะทำการแข่งขันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เลยทีเดียวครับ ในขณะที่ควันหลงหลังเกมฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศลิทัวเนียครับเมื่อวันที่ผ่านมาซึ่งทีมชาติไทยในฐานะทีมอันดับที่ สิบแปด ของโลกลงสนามในเกมที่ สอง ของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม สี่ พบกับทางด้านโมร็อกโกทีมอันดับที่ สิบหก ของโลกครับและก่อนเกมครับก็สุดมันดังกล่าวครับจะจบด้วยการเสมอไปชนิดที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งชนิดที่สะใจแฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศครับเมื่อทางด้านจิรวัฒน์สอนวิเชียรยิงตีเสมอได้จังหวะ power play ช่วงเวลาที่เหลืออีกเพียงแค่ สิบสอง วินาทีเท่านั้นครับและเมื่อย้อนดูสถิติตั้งแต่ทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อปี สองพัน ที่ประเทศทางด้านกัวเตมาลาครับก็พบว่าช้างศึกตัวเล็กยิงไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูขาดเพียงอีกแค่ สาม ประตูเท่านั้นครับทีมชาติไทยจะทำประตูได้ครบ ห้าสิบ ประตูในศึกฟุตบอลซอลโลกครับโดยที่ขนาดสถิติของจำนวนประตูของทีมชาติไทยในศึกฟุตซอลโลกมีดังนี้ครับปี สองพัน ที่ประเทศทางด้านกัวเตมาลาจำนวน สอง ประตู ปี สองพันสี่ ที่ประเทศไต้หวันจำนวน ห้า ประตู ปี สองพันแปด ที่ประเทศบราซิลจำนวน เจ็ด ประตู ปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศไทยจำนวน เก้า ประตู ปี สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบียจำนวน ยี่สิบสอง ประตู ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศลิทัวเนียล่าสุดจำนวน สอง ประตูนับจนถึงปัจจุบันอีกด้วยนะครับและทั้งนี้ครับก็รวมทั้งสิ้นทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ประตูครับซึ่งทั้งนี้ครับทีมชาติไทยยังเหลืออีกหนึ่งเกมเป็นอย่างน้อยในการแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้ในรอบแรกนัดสุดท้ายพบกับทางด้านหมู่เกาะโซโลมอนในค่ำคืนวันที่ สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้เองครับเวลาทางด้าน สิบสองนาฬิกาตรงครับและทั้งนี้ครับหากช้างศึกตัวเล็กทีมชาติไทยทำได้ทั้งหมด สาม ประตูเป็นอย่างน้อยก็จะทำให้กลายเป็นชาติที่สองในทวีปเอเชียที่ทำประตูในศึกฟุตซอลเวิลด์คัพได้เกินกว่า ห้าสิบ ประตูขึ้นไปครับต่อจากทีมชาติอิหร่านที่ทำไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูด้วยกันครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ